สวัสดีค่ะ ฝนซ่าพาตะลอนนะคะ วันนี้เรามาตะลอนกันที่โรงงานกระถางยายนานะคะ เรามาส่องเลขเด็ดนะคะ นี่ค่ะ โรงงานกระถางยายนานี้ทำโอ่งด้วยนะคะ โอ่งอันนี้ก็ใส่น้ำใส่ข้าวสารได้นะคะ อันนี้โอ่งมังกรค่ะ สีเขียวสีแดงนะคะ แล้วก็กระถางค่ะ วันนี้เรามาส่องเลขเด็ดนะคะ ที่พ่อปู่จอมทองค่ะ เนื่องจากองค์พ่อปู่จอมทององค์นี้นะคะ อยู่ที่นี่นานแล้วค่ะ นานเป็นหลักร้อยปี สาเหตุที่นาตั้งองค์พ่อปู่จอมทอง เนื่องจากว่ามีหมอทักอะค่ะว่าจะมีมีพ่อปู่จอมทองอยู่ที่นี่ ฉันถือพ่อปู่จอมทอง ท่านเป็นยังไงเดียคนสมัยก่อนหรือเปล่าคะ ที่คอยเฝ้าสมบัติอยู่ที่นี่เนื่องจากณที่ตรงนี้นะคะ ที่โรงงานกระถางยานาอันนี้ค่ะ เป็นวัดร้างเก่าค่ะ เป็นวัดร้างเก่า ซึ่งตอนนั้นฝนซ่าก็ยังทันเห็นซากปรักหักพังของอิฐของของของวัดได้ค่ะยายนาจะเห็นไฟค่ะ ลอยขึ้นณบริเวณตรงนี้นะคะ ก็เลยเชื่อว่าองค์พ่อปู่จอมทองน่าจะอยู่แถวนี้บริเวณนี้นะคะ เอ๊ะ วันนี้ทำไมขันยายนามีเขียดด้วยเนี่ย ตายแล้วมีเขียด ปกติมาไม่มี รอบนี้มีแสดงว่ารอบนี้ก็อาจจะเลขปังๆก็เป็นได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจุดธูปจุดเทียนนะคะ องค์พ่อปู่จอมจอมทองนะคะ ใช้ธูปเก้าดอกนะคะ ในการไหว้นะคะ เดี๋ยวฝนซ่ากาญจนาก็ขอจุดธูปแล้วก็ไหว้นะคะ ก็วันนี้เรามีน้ำแดง มีน้ำเปล่า แล้วก็มีแลคตาซอย แล้วก็ฝนซ่าซื้อขนมยูโรคัสตาร์ดนะคะ มาให้ท่านกินด้วย รู้สึกว่าวันนี้ของกินเยอะเลย จริงๆพ่อปู่จอมทองท่านชอบชอบเหล้าขาวนะคะ เหล้าขาว แต่ฝนซ่าก็ไม่ <laughs> ไม่เอาเหล้าขาวดีกว่า เอาเอาปกตินี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาจุดธูปไหว้พ่อปู่จอมทองกันนะคะ ขอบุญบารมีของพ่อปู่จอมทองที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ ขอบุญบารมีช่วยเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดคุณสมบัติที่พ่อปู่เฝ้าอยู่ ประทานสมบัติที่พ่อปู่ดูแลอยู่ ให้กับ ฝนซ่าให้กับยายนาให้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้ ให้ประทานเลข สองตัว สามตัวของเลขท้ายนะคะ งวดของเลขท้ายงวดเอ่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ องค์พ่อปู่จอมทองท่านก็ ให้เอ่อ เลขกับของเพื่อนบ้านเหมือนกันนะคะ ปกติก็ถ้าซื้อกับพ่อซื้อเลขของพ่อปู่นะคะ ให้ตัดซื้อสองตัวนะคะ ถ้าสามตัวก็ต้อง โอ้ เคยมีเหมือนกันที่ออกสามตัวตรงๆก็มี ค่ะ เดี๋ยวเรามาว่า เดี๋ยวเราเอ่อจุดธูปแล้วเนี่ย วันนี้ฝนซ่าขอล้วงไข่ด้วยนะคะ ขอล้วงไข่ เลขสองตัวแล้วก็ เลขธูป ปกติ เอ่อ ปกติฝนซ่าก็จะมา ไหว้ พ่อปู่จอมทอง งวดสลับงวดค่ะ สลับบ้างค่ะ ก็เดี๋ยว ช่วงระหว่าง ที่ฝนซ่าขอโชคขอ จุดธูปบอกกล่าวขอเอ่อกับองค์พ่อปู่จอมทองนะคะ ก็ ใครไหว้พ่อปู่จอมทองแล้วมาเรามาไหว้ด้วยกันเลยนะคะ ก็ไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเออยายนาก็ขอ เลข ธูป กับองค์พ่อปู่นะคะ เดิมทีพ่อปู่จอมทองจะอยู่บนบ้านนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยายนาเอาลงมาไว้ข้างล่างเนื่องจากว่าเอาไว้ตรงนี้เนื่องจากว่ายายนาเคยเห็น เอ่อดวงไฟลอยขึ้นบริเวณแถวนี้ค่ะ ก็เลยเอาพ่อปู่มาตั้ง บริเวณนี้ เมื่อก่อนยายนา โอ้นานมากนะคะประมาณห้า สี่สิบกว่าปีที่แล้วค่ะยายนาเคยนอนที่นี่นะคะ เคยนอนนะตรงนี้เนื่องจากยายนาก่อนหน้านี้ยายนาไม่ได้ทำกระถางนะคะยายนาทำเอ่อ ฟาร์มเห็ด โรงเห็ด เห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้าแล้วก็นอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะห้องที่ตั้งพ่อปู่ค่ะเป็นห้องนอน แล้วก็ยายนานอนไม่ได้ค่ะยายนาบอกร้อน มีความรู้สึกว่าทำไมมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ตรงเนี้ยมันเย็นนะคะ แต่ยายนารู้สึกว่านอนแล้วมันร้อนยายนาก็เลยต้องไป สร้างบ้านหลังใหม่อีกหลังหนึ่ง แล้วก็อัญเชิญพ่อปู่ค่ะ ไปตั้งอยู่ที่บนบ้าน คนที่ตั้งแล้วก็อัญเชิญพ่อปู่ ก็คือพ่อของยายนา ซึ่งพ่อของยายนาก็คือพ่อของฝนซ่านั่นเองค่ะ พอดี พ่อของฝนซ่าก็ มีความรู้ในเรื่องของการ ตั้งศาลพระภูมิ ตั้ง ศาลนำสวดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ต้าแต่ว่าท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วนี่เอง ค่ะ ตอนนี้เรายายนามาล้วงไข่แล้วนะคะ ขอสองลูกค่ะ ลูกแรกที่ยายนาล้วง เลขศูนย์ค่ะ เลขศูนย์นะคะ เดี๋ยวขอล้วง ลูกที่สอง จะเป็นเลขอะไรเนาะ โอเค เป็นเลขเก้าค่ะ เลขเก้า ศูนย์เก้านะคะ แต่ด้วยเรื่องเลขเก้านะคะ กับเลขหกเป็นเลขเดียวกันขอเป็น ศูนย์เก้า ศูนย์หก หกศูนย์หกเก้า อ่ะ ไป ซื้อ ซื้อกลับกัน เลขเก้าเลขหกเลขเดียวกันนะคะ ค่ะ ช่วงที่เรารอ เลขธูป ไหม้นะคะ ก็ ขอเดินดู พ่อปู่จอมทองอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอเลขธูปนะคะ ไม่ ขอเดินดูพ่อปู่จอมทองอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่า เขียดยังอยู่หรือเปล่า ขันน้ำอันนี้นะคะ เราเราเวลาเรามาไหว้ เราจะถวายน้ำด้วยเนี่ย เราก็จะ เอาน้ำเก่านะคะ เทใส่ในขันเนี้ย ในขันเนี้ยมีสัตว์นะคะ ที่มากินน้ำนี้ค่ะ อย่างวันเนี้ย ซึ่งวันนี้วันแรกนะคะ ที่เห็นเป็นเขียดนะคะ ลอยอยู่ ปกติก็จะมีนก มีกระรอก เขาก็มากินน้ำจากตรงนี้อะค่ะ อันนี้องค์พ่อปู่จอมทองนะคะ ร่างของพ่อปู่จอมทองก็ องค์เล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก เนี่ยค่ะ องค์พ่อปู่จอมทอง ยายนาก็ทำโต๊ะตั้งเอาไว้
ช่วงระหว่างรอเลขธูปนะคะเดี๋ยวเรามาดูองค์
เพื่อที่จะให้ท่านได้อยู่ณตรงนี้
พ่อปู่จอมทองวันนี้เรามาถวายน้ำกันนะคะ น้ำที่ยายนาถวาย
เราเราคิดว่าที่ตรงนี้ น่าจะเป็นที่ของท่าน
ไหว้ในวัน
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณใน
ถ้าเหลือ ถ้าไหว้รอบต่อไปก็จะได้ใส่ อัน
ในการรับชมด้วยนะคะ
ขันเนี้ย
เป็นความเชื่อแล้วกันนะคะ
ก็ เขียดอยู่เธอเธอมาอยู่ในนี้ทำไม
ก็เราก็เชื่อมาแบบนี้มาโดยตลอด
เราอยู่ในนี้หรือจะตายเนี่ย
แล้วก็โปรดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
ไม่แน่ใจ พ่อปู่ค่ะ พ่อปู่จอมทองนะคะ
พ่อปู่จอมทอง
รอเลขธูปกันนะคะ
ตั้งแต่เราเอามาตั้งนี่ก็ประมาณ น่าจะสี่สิบ สี่สิบปีแล้วนะคะ เอามาตั้งนะ สี่สิบปี แต่พ่อปู่นี่อยู่มานานกว่านั้นนะคะ เหมือนจะ ขึ้นสองเลขแล้วค่ะ เลขสองกับเลขสามนะคะ เอ๊ะ สองกับสามปกติยายนาจะจะไหว้พ่อปู่จอมทองนะคะ ทุกวันพระอยู่แล้วนะคะ แล้วก็วันไหนฝนซ่ามาก็มาไหว้เหมือนกัน อ่า ขึ้นแล้วค่ะ เป็นเลขสองสามหกนะคะ เนื่องจากเลขหกกับเลขเก้าเลขเดียวกัน ทองฝนซ่าก็ขึ้นเป็นสองสามเก้าด้วยนะคะ สองสามหก สองสามเก้านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ